บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีประธานมูลนิธิทำดีในฐานะโฆษกจิตอาสา ศบทก.ได้เข้าพบพระเทพวชิรวิทยานุสิทธิ์หรือหลวงพ่อวราที่วัดโพธิ์ทองเพื่อรับผ้ายันรุ่นบูชาครูจำนวน สองพัน ผืนและเหรียญครุฑรุ่นเฉพาะกิจจำนวน สองพัน เหรียญเพื่อนำไปส่งมอบต่อให้กับทหารตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยนอกจากผ้ายันและเหรียญครุฑแล้วหลวงพ่อวราท่านยังได้บริจาคของอุปโภคและบริโภครวมทั้งเงินสดอีก ห้าแสน บาทให้กับมูลนิธิอีกด้วยนอกจากนี้แล้วบุ๋มยังให้สัมภาษณ์ประเด็นทหารเหยียบทุ่นระเบิดจนบาดเจ็บเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาว่าขอประณามการกระทำอย่างร้ายแรงยืนยันว่ากัมพูชาวางระเบิดในผืนแผ่นดินไทยเพราะได้มีการตรวจสอบพิกัดพื้นที่เรียบร้อยแล้วการกระทำดังกล่าวเป็นสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรต้องประณามเพราะทำให้ทหารไทยสูญเสียอวัยวะทั้งที่มีการประชุมการเจรจากันแล้วทำว่าให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงลำดับต่อไปต้องจัดการพื้นที่ให้มีความปลอดภัยเพราะยังเจอระเบิดอีกจำนวนมากในหลายๆพื้นที่หลังจากนี้จะพยายามค้นหาทุ่นระเบิดให้ได้มากที่สุด
เอ่อตอนนี้เราเราเราแคร์เรื่อง
และขณะนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินการฟ้องศาลโลกต่อไป
ทหารที่โดนระเบิดวันนี้ก่อนเอาทีละเรื่องก่อนเพราะว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ และนี่เป็นเรื่องที่ผิดในเรื่องของสนธิสัญญาอย่างร้ายแรง อันเนี้ยเราขอประณามค่ะ เราขอประณามการกระทำแบบนี้นะคะเพราะว่า เราเช็คพิกัดเรียบร้อยแล้วที่ช้าเนี่ยนะคะมาจนถึงตอนนี้เนี่ยที่ช้าเนี่ยเป็นเพราะว่าเราเช็คพิกัดให้แน่ใจ จะได้ประณามได้ถูกต้อง และบอกข่าวพร้อมๆกันและดีใจมากค่ะที่ได้คุยกับสื่อทุกท่านเพื่อที่ให้ทุกท่านช่วยบอกทุกคนต่อจากเราด้วยค่ะว่า เขาวางระเบิดในพื้นแผ่นดินไทยค่ะ เขาวางระเบิดในผืนแผ่นดินไทยซึ่งเราเช็คพิกัดเรียบร้อยแล้วซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรและต้องประณามค่ะนะคะแล้วเขาก็อ้างว่าทางฝั่งเราคือวางกับระเบิดเองซึ่งสิ่งนี้เนี่ยบุ๋มบอกได้เลยว่าทางทหารเองพูดไม่ได้เพราะว่ามันขัดแย้งกับกับกับสิ่งที่ตกลงกันไว้นะคะแต่ดิฉันเองเป็นประชาชนคนเดียวนะคะที่อยู่ในตรงนั้น พูดได้ค่ะเพราะดิฉันไม่ได้เป็นทางการไม่ใช่ราชการอะไรนะคะแต่ดิฉันพูดแทนใจประชาชนค่ะว่าไม่มีใครโยนระเบิดใส่ตัวเองนะคะ เราไม่ทำร้ายคนของเราเองค่ะดังนั้นนี่คือจุดจุดหนึ่งที่อยากจะบอกว่า เอ่อคุณไม่ยอมรับไม่เป็นไรแต่หลักฐานเราชัดเจนค่ะเพราะว่าประเภทระเบิดหรือว่าหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมว่าประเทศสากลที่เขาพัฒนาแล้วเขาดูออกค่ะ ผมเชื่อว่าเขาดูออกว่ามันอะไรเป็นอะไรและมันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องสู้เพื่อความจริงค่ะ
บุ๋มปนัดดายังได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่าขณะนี้ยืนยันว่าทหารจะไม่ถอยเพราะไม่มีความมั่นใจแต่ในส่วนของพี่น้องประชาชนวันนี้เริ่มมีการกลับบ้านกันแล้ว
ดังนั้นเวลาที่หลังจากนี้เวลาผมแชร์ข่าวสารอะไร ฝากพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกคนช่วยกันแชร์เราต้องรวมพลังกันแล้วค่ะ
ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน ฟังประกาศจากทางการด้วยเพื่อความปลอดภัยของทุกคน
อย่าให้เขาเป็นไอโออย่างเดียวที่ตัดแปะตัดแปะมา มาใส่ในสื่อบ้านเราอย่างเดียวแต่เราต้อง
นอกจากนั้นแล้วยังมีการทิ้งท้ายในประเด็นของประเทศกัมพูชาที่บอกว่า
รวมพลังกันแชร์กันเยอะๆ
ประเทศไทยใช้นางงามมีมงกุฎ
โพสต์กันเยอะๆนะคะในข้อความที่ถูกต้องเนาะ
แต่กัมพูชาใช้ข้อเท็จจริง
ในข้อความจริงนะคะเพื่อให้โลกได้รู้ว่าเขากระทำกับประเทศไทยอย่างไรบ้างค่ะ
บุ๋มยืนยันว่าถ้าประเทศไทยใช้มงกุฎก็เป็นแค่มงกุฎเดียวมีไม่ถึงสิบแปดมงกุฎ
ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีทั้งมงกุฎมีทั้งสมองและประสบการณ์ทำงาน